สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Poker Highlight by Twins Poker การแข่งขันที่พูดถึงวันนี้นะครับ คือ Triton Super High Roller Series North Cyprus 2023 Final Table ของอีเวนท์ที่ 6 นะครับ ค่าสมัคร 50,000 ดอลลาร์ ซึ่งเหลือ 8 คนนะครับ และโปรปุณณัตถ์ชาวไทยของเราได้เข้าไปในชิปอันดับ 3 นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นไปดูอันดับชิปนะครับ ที่ 1 คือไบรอันคิมมีชิป 63 BB โปรปุณณัตถ์ของเรามี 26 BB นะครับ และอันดับที่ 8 วัตสันมีทั้งหมด 8 BB มาดูเงินรางวัลครับ อันดับ 1 ได้ 1,342,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 45 ล้านบาท อันดับสุดท้ายนะครับ ได้ 184,500 ดอลลาร์ หรือประมาณ 7 ล้านบาท มาถึง hand แรกครับ โปรปุณณัตถ์ถือ Pocket 10 ทำการ all in เข้าไปเลยครับ จาก cut off เนื่องจากโปรปุณณัตถ์นะครับมีชิปค่อนข้างเยอะนะครับ จึงทำการกดดันผู้เล่นอื่นได้ แล้วมาดูครับ button วัตสันมี A แหม่ม offsuit
Right behind Watson
เขาจะตัดสินใจยังไงครับ
on
เนื่องจากเขาชิปน้อยแล้วนะครับ เลื่อนชิปออกไปครับ call all in นะครับ ผู้เล่นที่เหลือครับ ปล่อยให้ 2 คนนี้สู้กันไปเลย ฟอบตกมาเป็น 553 นะครับ วัตสันมี 6 เอานะครับ ในการชนะคือ A และแหม่ม
Two cards away from eliminating
โปรปุณณัตถ์ตอนนี้สบายนะครับ โอกาสชนะ 74% turn เป็น 8 ครับ ยังปลอดภัยนะครับ
The one mic was looking
เตรียมตัวรุกแล้วครับ
to reach
และริเวอร์ครับ
for his audio equipment.
3 ครับ
Four double
โปรปุณณัตถ์ได้ pot นี้ไป
much
ทำให้เหลือผู้เล่น 7 คนนะครับ และโปรปุณณัตถ์ได้ชิปเพิ่มมาเป็น
Two
3 ล้านกว่าชิปครับ hand ถัดไปนะครับ บูริกินถือ Pocket แหม่ม
Subtle.
จากตำแหน่ง UTG บวก1
Time on
ทำการ raise นะครับ ออกไปที่ 250,000 ชิป และวินเทอร์นะครับ ถือ Pocket Jack
Yeah,
ไพ่เขาเก่งเกินไปครับ
Happy
จึงตัดสินใจ all in ยัดไปเลย
Winter does cover everyone behind.
เรามาดูการตัดสินใจบูริกินกันนะครับ
Concerned about
เนื่องจากตอนนี้ชิปเขาโดน cover อยู่
covered as he has by
แต่ Pocket แหม่มเก่งเกินไปที่จะหมอบครับ
And the Russian
บูริกินตัดสินใจ all in ไปครับ
part of windshield.
ไปลุ้นกันที่ flop flop ตกเป็น 662 ครับ
So no assist.
วินเทอร์ต้องการ 2 เอานะครับ คือแจ็ค2ใบเพื่อเอาชนะ
Streets is swept to fade the
และไพ่ turn คือ 3 ยังปลอดภัยนะครับ Pocket แหม่ม และริเวอร์ตกเป็น 10 บูริกินสามารถ double up ไปได้
Slide. Into second and Chips.
And the field trip today is Jason.
Hand ถัดไปครับ เจสันคูนที่เหลือชิปเพียง 300,000 นะครับ
6 from the
ทำการ all in ใส่ BB นะครับ
Run with this ace deuce for
แต่คิมนะครับ ซึ่งอยู่ BB ถือ A2 off suit ซึ่งมี A ตรง head up สามารถรับ call ได้อย่างสบายๆ มาดูกันที่ flop flop ตกเป็น 8 แจ็ค 3
4,000 with this jack.
ต้องการ 6 เอานะครับ คือ 6 และ 7 ในการชนะของเจสันคูน Turn ตกมาเป็นแหม่ม
Need six out of the
และริเวอร์คือ
five.
4 เรียบร้อยครับ เจสันคูนตกนะครับ อดได้แชมป์ที่ 7 ของไททันนะครับ
Clubs. The most decorated
มาถึง hand ถัดไปครับ โปรปุณณัตถ์ถือ A แหม่ม off suit จากตำแหน่ง button
Time
ทำการ call เข้าไปหวังให้ SB หรือ BB ทำการ raise นะครับ
all the way.
และ Murder อยู่ SB นะครับ ถือ A7 off
First one's always
ทำการ all in เข้าไปเลยครับ 900,000
they say.
ตรงนี้ครับ คิมอยู่ BB ถือแหม่ม King off suit ไพ่เขาเก่งพอนะครับในการแข่ง 3 คน
The absolute
ตัดสินใจ call เข้าไปนะครับ เมื่อปุณณัตถ์เห็นคิม call แล้วนะครับ เขาไม่มีความจำเป็นที่จะเข้าไปเอาชนะเลยนะครับ
Three.
ให้สองคนนี้ตีกันไปก่อนเพื่อให้ money jump ชัวร์
He was being perhaps by Kim, if not in trouble against two Mulder, and he's going to instantly regret his
Can ultimately lead you to folding.
มาดูกันที่ flop
Nine
flop เป็น
9 6.
699 นะครับ
Ace high returns.
คิมต้องการแหม่มและ king ในการเอาชนะ
Pick it up and
Turn ตกเป็น 5
over at Punsri. The turn though,
ยังคงต้องการ 2 เอานะครับ เนื่องจากมี flush draw เพิ่ม
uncomfortable. Instead, it is Brian Kim who
และริเวอร์ตกมาเป็น 3 A7 ชนะไปนะครับ
the discomfort and fails
แจกชิปคืนไปก่อน
double Mulder up though.
Juice with this.
มาถึง hand ถัดไปของบูดิกินนะครับ ถือ pocket 9 จากตำแหน่ง hijack
With him.
raise ไปที่ 400,000 วินเทอร์นะครับ ถือ A2 off หมอบไป เดวิดหยานครับ ถือ pocket 7 ตรงนี้เขาสามารถเล่นได้นะครับ
Now.
อยู่ตำแหน่ง button
Honestly, I wish
คิดสักพักแล้วก็ตัดสินใจ
I studied with these guys when it comes to high sevens.
three bet ไปครับที่ 950,000 ชิป
Obviously a commitment, and unfortunately for Yan, 1-7.
จุดนี้บูดิกินต้องคิดแล้วนะครับ เนื่องจากว่า stack ของดาวิดหยานเนี่ยเหลือเพียง 300,000 กว่า ซึ่งถ้าเขาทำการ call ก็เท่ากับว่า all in นะครับ เขาจึงตัดสินใจที่จะ
All in announced. We've seen
all in ไปครับ
folded. Just have
และไพ่เปิดออกมาเป็น pocket 9 และ pocket 7 บูดิกินนำนะครับนำค่อนข้างเยอะนะครับ
life with the nines
81%
There was some uncertainty.
ดู flop
Mystery bounty.
956 นะครับ
But the size
ตอนนี้เดวิดหยานมีเอา4เอาคือ 8 4 ใบนะครับ
top set
บูริกินติดเซตไปเรียบร้อย
a different board than this one.
Turn ครับ
Turn.
แจ็คครับ ยังคงเหลือ 4 เอานะครับ คือ 8 4 ใบ
This time with David
และริเวอร์
Snowman available.
6 ครับ บูริกินได้ full house ไป เอาชนะเดวิดหยานไปหยานต้องตกอันดับ 6
Punts roughly
มาถึง hand ถัดไปครับ บูริกินถือ pocket แหม่มอีกแล้วนะครับ raise ไปที่ 400,000 วินเทอร์ถือแหม่ม8 offsuit หมอบ โปรปุณณัตเรานะครับ อยู่ button ถือ A9 offsuit ตรงนี้บูริกินเป็น chip lead นะครับ เขาจึง raise ได้ที่ range ค่อนข้างกว้าง โปรปุณณัตจึงทำการ three bet ไปครับ ที่ 975,000 ผู้เล่นที่เหลือหมอบครับ แต่บูริกินนะครับ ถือ pocket แหม่มครับ ซึ่งไพ่ค่อนข้างเก่งทำการ all in เข้าไปเลยครับ โปรปุณณัตเห็นวันนี้ ต้องหมอบเลยครับ ยื่นชิปไปให้เลย hand ถัดไปครับ บูริกินอีกแล้วนะครับ ถือ pocket 3 all in ยัดไปเลยครับ 9 ล้านชิป วินเทอร์เหลือชิปเพียง 600,000นะครับทำการ call all in ไป
Jam with
ปุณณัต6-7 suit หมอบไปนะครับ เกิดการ flip นะครับ pocket 3มีโอกาสชนะ 49%
recognizing.
มาดูกันที่ flop ครับ flop ตกมาเป็น 6 8 A นะครับ
Should on the ace, 8,
ตอนนี้บูริกินยังนำนะครับ
2 overs,
ไปดูกันต่อที่ turn
outs.
ไพ่ turn นะครับ ตกมาเป็น ace อีกใบครับ
Is this just
On the
และริเวอร์ครับ ตกมาเป็น 6 นะครับ กลายเป็น two pair on board นะครับ
What happened?
วินเทอร์ชนะไป
Running two pair leaves Sean Winter doubling through
มาถึง hand ถัดไป บูริกินถือ King 4 suited all in ไปเลยครับ 12 ล้านชิป วินเทอร์ถือ A แหม่ม off นะครับ ถึงจุดนี้เหลือผู้เล่น 3 คนนะครับ ต้องทำการ call all in ไป
How about
โปรปุณณัตเห็น 2 คนเล่นแล้วนะครับ
from the small
และเขามีชิป3ล้าน3อยาก save ชิปนะครับทำการโฟไปก่อน
spot
ให้ 2 คนสู้กันไป มาดูกันที่ flop
Get right back in.
Flop ตกมาเป็น 4 7 Jack
7 4. Vyacheslav
A แหม่มตามนะครับตอนนี้ เนื่องจาก 4 ตก และ turn ตกมาเป็น 10 ครับ
Diamonds on the
เอาเพิ่มนะครับเป็น A King แหม่มทั้งหมด 9 เอา แต่ปุณณัตถือแล้วไปหนึ่งเหลือ 8 เอานะครับ
for the
และริเวอร์ตกมาเป็น 7 ทำให้วินเทอร์ตกรอบไปนะครับ และตอนนี้เหลือผู้เล่นเพียง 3 คนเท่านั้น
Fist bump Queen
มาดู hand นี้ครับ
The pleasure of
คิมถือ 90 suited จากตำแหน่ง button
things the development crew.
ทำการเลื่อนชิปออกไปแล้วครับ all in นะครับ
I know some of the team did play some
บูดิกินนะครับ ถือแจ็คแหม่ม offsuit
really looking forward to that
คิดสักพักครับ และทำการโฟลทิ้งไป
off.
ปุณณัตถ์ครับ ถือ A5 suited
Five, dealer button jam 9 big blinds, two short stacks going at it.
ถามนะครับมีชิปเท่าไหร่
Brian Kim could be at risk on coin flip.
จังหวะนี้ครับคงต้องไปแล้วครับ เนื่องจากเหลือผู้เล่นเพียง 3 คนและมี A
And we know Puna
ซึ่งถือว่าค่อนข้างเก่ง
shy of making a
call ไปนะครับ
Here we go. Ace five suited.
เห็น 90 ซูทนะครับ ไพ่เขานำอยู่นะครับตอนนี้
317,000.
ฟอบตกมาเป็น
House on board.
90 แหม่มครับ โอ้โห
Queen Jack 9.
คิมได้ two pair ไปนะครับ ตอนนี้ปุณณัตถ์เหลือเปอร์เซ็นต์ชนะเพียง 7% เท่านั้นนะครับ turn ตกมาเป็นแจ็ค สถานการณ์ไม่เปลี่ยนนะครับ เหลือเอาเดียวนะครับ
Run out 4 outs.
คือคิง ขำแล้วครับตอนนี้ เพราะเขาเหลือชิปให้หลังเพียง 600,000 ชิป
Out.
ริเวอร์ตกมาเป็น A
Holds with the flop bottom
ปุณณัตถ์เสียชิปไปค่อนข้างเยอะนะครับ เหลือเพียง 600,000 ชิป
Ace of diamonds.
มาดู hand ถัดไป บูริกินถือ A3 suited จากตำแหน่ง button
Spot, of course.
เลื่อนชิป all in ไปแล้วครับ
Jamming. Welcome
ปุณณัตถ์เหลือชิปเพียง 600,000 นะครับ ถือแมม King off
Make the red guy
ทำการ call all in เข้าไป ตรงนี้คิมครับคือ A4 off นะครับ จริงๆเขาเล่นได้นะครับ แต่เห็น2คนนี้ all in กันไปแล้ว คงเป็นทางที่ดีกว่านะครับ ถ้าให้2คนนี้สู้กันไปก่อน เพื่อให้ตัวเองเข้า head up มาดูกันที่ลุ้น flop กันครับ flop ตกมาเป็น King 9 Jack ครับ โปรปุณณัตถ์นำอยู่นะครับ King ตก
Queen three.
ถ้าชนะ pot นี้ครับได้1.7 ล้านนะครับ ซึ่งสามารถฟื้นตัวได้ turn ตกมาเป็น 6
Just the fade. Yeah, I think once we saw an ace folded,
บูริกินมี 3 เอานะครับ คือ A
two outs for Vyacheslav.
ตกมาเป็น A ครับริเวอร์ ปุณณัตถ์ตกรอบไปนะครับ จบเป็นอันดับ 3
Makes an appearance, the two outer.
รับเงินรางวัลไป 603,000 ดอลลาร์นะครับ
Exchange
หรือประมาณ 20 ล้านบาท
Brian Kim.
เก่งมากนะครับ โปรปุณณัตถ์ มาถึง hand นี้ครับ คิมถือ Pocket Jack ทำการ call เข้าไป บูริกินถือ King 5 offsuit all in ยัดกลับไปครับ
King five off,
คิมรีบ call เลยนะครับ
5 2 jacks. Let's go, Brian Kim.
hand นี้ถ้าบูริกินชนะคือแชมป์เลยนะครับ
Just
แต่ตอนนี้คิมไพ่นำอยู่ flop ตกมาเป็น
Something off.
7 King 6 นะครับ King ตก
King high.
คิมเหลือเพียง2เอานะครับเพื่อที่จะอยู่รอด
Today for Vyacheslav has been Striking when it's needed the most.
Turn ตกมาเป็น 8 ครับ
No dice. Two outs, one.
ยังคงเหลือ 2 เอานะครับ
Played this one to perfection.
และริเวอร์ครับ
The deck had other plans, but Stanislav can barely contain his excitement.
ตอนนี้ลุ้นกันอยู่นะครับ
One card to come.
ว่าจะได้แชมป์หรือเปล่า ริเวอร์ครับ ตกมาเป็น 3 ครับ เรียบร้อยครับบูริกินได้แชมป์แรกในไททันนะครับ
Completes the run out
รับเงินรางวัลไป 1,200,000 กว่าดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ 40 ล้านบาทเลยทีเดียว จบไปแล้วนะครับกับ Highlight Final Table ของ Triton Super High Roller Series Event ที่ 6 หากคุณแม่ดูและชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ